นี่ชุดนี้ยืดออกมานี่ครับยอดใหม่จะเห็นชัดเลย แล้วก็อันนี้ตอบรับดีรากฝอยปึ๊ดเลย ครับจากชุดใบเดิมจะขาดเนี่ยกลุ่มพวกแมกนีเซียมแมงกานีสอมเหลืองๆแบบนี้ใช่หมดเลยครับ แล้วก็จะมีชุดใบเล็กก็คือขาดสังกะสี อย่างที่บอกถ้าเราใช้ปุ๋ยน้ำสูตรรวมที่เราแนะนำเนี่ยมันก็จะมีหลักรองเสริมครบกระแทกใหม่แล้วก็ขยายใบ ชุดนี้โอเคเลยครับ
ธรรมชาติไหมธรรมชาติบุกรุกเรา
ก็เดี๋ยวถ้า ใครอยากจะลองใช้ก็ติดต่อได้ครับเดี๋ยวจะแนะนำศูนย์ใกล้บ้านให้ไปซื้อตามศูนย์ใกล้บ้านได้เลยครับอาจารย์อนุฤทธิ์ 088-2808528 เข้าไป เดี๋ยวดูให้ครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศตอนนี้กัมพูชาพม่าเวียดนามลาวเนี่ยมีจำหน่ายให้อยู่นะครับรวมถึงในเมืองไทยก็มีทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับ โอเคครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอันนี้เป็นผลลัพธ์ที่เรามาพามาให้ดูนิดนึง ชุดใบเดิมเนี่ยขาดสังกะสีครับชุดใบเล็กอย่างนี้แล้วก็เพราะหมอนเนี่ยอย่างที่เราให้ดูมันจะใหญ่ต้องใหญ่ครับใหญ่ประมาณฝ่ามือเลย แต่ชุดเนี้ยน่าจะได้ครับเนี่ยชุดนี้คืออย่างที่เคยบอกว่าถ้าแตกเป็นหางกระรอกเห็นไหมครับ1คู่2คู่3คู่4คู่ นะครับอันเนี้ย4คู่หมดเลย นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณของการเจริญเติบโตที่ดีของทุเรียนที่หลังจากต้นโทรมแล้วเรามาแนะนำสูตรการบำรุงอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับเพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8หากใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผมแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม